โอ้โหมันมาเคาะ
อืมอืม อืม
ปักมันเคาะโต๊ะจนมือแดงอ่ะแล้วหลังมันเจอโต๊ะมันไม่เอาแล้วน้องไงท้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าปล่อยมัน
เฮ้ยระวังระวังลูกลูก
ไม่หายหรอก
ไม่นั่นต้องนั่นนะเราเอ็นไปทางนู้นทางนี้อันนั้นไว้หน่อยเดี๋ยวหัวน็อก
จับมันดีนะ
ไม่ให้ลงหรอกเมื่อกี้ก็โดนหนูเข้าตาทีโดนเนี่ย อยู่ดีก็ก็ก็
ระวัง
อืม
หัวโดน
ระวัง
อืมอืมอืม
ปึ๊ก
เออจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
แล้วไม่แดงว่ะ ไม่แดง โดนไม่แรง
เออ
สี่ร้อยกว่าบาทนะเนี่ย
เฮ้ย
เอาปัดมือปัดมือปัดมือ
วูบ
เออ
ไอ้นี่ว่าเป็นอะไรนะ
ไหวเจ้า
ไหว้เจ้า
คารวะคารวะผู้ใหญ่
ตบมือตบมือตบมือ
มีบาดเจ็บหรือป่วยไข้คุ้มครองต่อเนื่อง 1,250 วัน แล้วก็ชดเชยวันละ 1,000 บาท ในกรณีที่ป่วยในโรงพยาบาล
นอน
นอนโรงพยาบาลในเวลาป่วยไข้
แล้วเด็กเรา
มันก็น่าไอ้มันยังไม่ทำงานยังไม่นี่
เบื่อแล้วอืมเย็นเลย
เอาความเสี่ยง
เห็นไหมเห็นไหม
อย่างเงี้ยเวลาอยู่โรงพยาบาล
เห็นไหม
โอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยกูตบเด็ก
โอ้เป็นไรวะ
เฮ้ย ตบอะไรขนาดนั้นวะ
ลงอะไรอ่ะ
โรงเรียนเพชรบูรณ์
หนึ่งพัน
นี่แหละน้องจะบุญเอาเงินพอได้พวกเสื้อแต่นายกเข้าไปว่าเต็มสนามเลยเกณฑ์คนมาเพียบ
อื
อืม
ม
นั่งนั่งตอบแผนดู
เนี่ยโอ้โอ้สวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี
จ้า
พันไม้พันมือ
ผ่านไปอะคารวะฮังเต้
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยหัวโดน
อ่าพิงพิง
โอ้โอ้โอ้ยระวังระวังจับน้องจับ
อาจจะพิงทำไม
อ่านอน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 
น้อง
เออเออ
นอนเออ
ชักไม่ไหวแล้ว
เงาเมื่อยเมื่อยอะ
ง่วงก็เปล่า
ง่วง
เจ็บอ๋อ
ง่วงแล้ว
ง่วงนอนนี่แหละบอกนะนอนไปเลย
เออจะ เออนอนนี่มา นอนเลย
ดอกเบี้ยมันเนี่ย
คงนอนลำคนนี่ก็หนามไหลไม่ได้
อันนี้อ่ะ
มันมันคิดดอกเบี้ยแค่เงินปันผลนะ แต่มันไม่คิดดอกเบี้ยเงินมีต้นที่เราส่งหกพัน
เออ
ต่อปีไอตอนต่อ 6เดือนอ่ะ มันคิดปันผลไอพันหนึ่งเนี้ยบ้าเปอร์เซ็นต์มันแค่นิดนึงมันก็เนี่ยแค่กี่ร้อยเอง.